นบัญชรพะยันตนาะตาพุทธาเชตวาบามลังสวา,หาหนังจตุจังสะพานเวสังยีปิยิงสุนาราสภาตันหกะาทะโยพุทธาอธาัตถวีสตินายาการสภิปฏิติตาไม่หังมัสกีติ้สลาสีเสปฏิติติไม่หงมังพุทโธรัมโมทวิโรจนีสังโฆปฏิติโกไม่หังมเวสะพานพุนาตสโร าถ้าเยมีอนุรุธโทสาลีปุตโตจะได้กินีกุณธรรมปิติภากัศมีโมคันลานจะวามะเกถ้ากีนีสวณีมาห่างอาสุงานันทาราหุโลกตตโจะมหานาโมอุบาลสุวามโตตะเกเกตโตปิติภากัศมีงสุวิโยวาปพังกโลนิสินโนติสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงกข้มาลกัตโ เทโลไมเห็นสีจิตตวารทกโกสูัมหังวัฒนีนิจังปฏิทากษิพุมา,ากาโลชุโนโอังคุริมาโลจะอุปนณินัน้นทสีวลีเถลาปัญจะอิชาตานะราเกต,ติละกามาว่าเศสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินัสสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตตวันตูชินโนรักษา,าเจลันตาจิตะเตเชนะอังฆามังคีสูสันทิตาลตนาง อาติตาคินีเมตตุตตกัรพระจคังปัจจโตอาชิวะเฮอังกุลมาละกันขันธามูลปนิตันจะอาณาอาตนาธิยะสุตตกัรอาเิสาจะทนานาสิเสสาปการะสังทิตาขินานาวะระสังยุตตาตตปการะรังกตาวาตาปิตาที่สัมจาตาพาหิรัชตุปัถวา เสศา,าวินัยังยัมตุอนันตชินตเตชะสาวัตโตมเมตกิตเตนะสัทธาตัมพุทธปัญเชลีชินาปัญฉรามาจามิวิหะลันตังมหิตาเลตถาปเินตุมันสะเพเตมหาปุริสะตถาอิเจวัมันโตสุขุโตสุขลขูชินานุภาเวนะชิตุปัทโธธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตตันตารายู สัทธานิภาวะปริโตจารามิชินาปัญเชลีตีอางุสมสหาสัมมาภิณยมิระสาวุธันตังกีมีขารังอุทีตะโทนปะศีละมาลังฐานาที่ทำมามิชินาชิตวามุนโดตันติเะสามุติเชยมันคา,านานิมาลาจิเรกันาทิพย์ที่น่อปะ,ะพลาตินกุลังปะนาลาวะวากามะขามะตัทยายะขัง ันติสุทันตาวิตินาชิตตังมุตันจสาพงตยมังคลานินาลาคิลิชวาลังอติมาตาบูังวะทิจมาสนิวสุาลุนันตังเมตังบสาอิทินาชิตังมุนิโตันจสาพงตยมัง ทีิสังกตมณุชิตวามินโดตันติเจสาพุ่นติเจยมังคลานิกตวานะกาธรรมุราลังอิวะค้าพี่นิยาจินจายาทุตราวัจนาแกนะกายามัจจิสันตินะโสมวิทินาชิตวามุนินโดตันติเจสาพุ่นติเจยมังคลานิสัจจังวิหายญาติมัจิสัจจกวาทเกตูวาราพิโลวิตมะนังอธิยานะภูตัง อัญญาปะิโยชาติโตชิตาวามมนีโดตันติเจสาวัมตียามันคาลานิอันโดปันทัพุู้ชักางวิภูธทางไม่หิวัมตีนาเถระผู้ชัเกนานถ้ามาปัญตุวิจูปะเถตดวิธินาชิตวามุนิโดตันติเจสาวัมตีสยามันคาลานิทุกขะหาทิฏฐิูชักเกนะสุตะถาฐานธรรมังวิสุทธิจุติมิธิพกาพิธานัน ยานาคเทนะวิจนาชิตวามุรินโดตันติจัสาภูติเจยมังการานิเอตาปิพุทธะเจยมังการานาภัตตาโยวาจโนที่นาทีเนศรัตเตมัตันทีหิตาวานะเนกะวิปิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอทิฆามียะนารูสปันโยมหากะลุณิโตนาถุหิตายะสภาปานินางกุลิตวาปรามีสภาปโตสัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยยันตูโูฏิยามเรสักญาณานันทิวัตโนเอวังตวังมิทยโยโหหิชยยันสุชยมังคะเลปาราชิตปานัเกติเสบราวิโกคะเละอภิเตเกสภพพุธานาคาปโตปโมทติสุนาขัดตังสุมังคลังสุปะพัตังสุติตัสุกโนสุมุตโตจตุยสังธมรมะ ญาลิสุปัทถะกินังกายกังมังวาจากังมังปัทถะกินังปทถะกินังมโนกังมังสะนิทิเตปัทถะกินางปัทถะกินานิกัตะวานะละพันตถีปัทถะกินีพระวันตุสัพพะมังคะลังลกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาตุถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคะลังลกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาตุถีพระวันตุเต พรวันตุสัพทมังค์ลังลักขันตุสัพทิวตาสัพพ์สังฆานุภาเวนะตถาโสทีพระวันตุเตีปฏิทานะยาราธายาเทวตาสันติวิหารติติวิหาราวาสินีถุเตฆาเวโธทิฆาเวตาหิตาหิตาธรรมทานีนะพระวันเต ปูชิตาโสถิงกัรุนตีทะวิหารมณทะเลหีลาจะมัชฌานะวะกาจะพิขาวสารามิกาธานะปะติอุปัสาาคามาจะเทสามนิ้ามาจะอิสราตัปปะ าณาภูตาสุกิตาพะวันตุเตชาลาผูชาเยปิจะอันทัตตมภาวาสังเสธชาตาอาถาวปาูปาปาติกาเนียานิกังธรรมวรามปะขิจเตตเพปิทัตา ทุกขะสะการุณตุส so ังขยังธาตุขิยังสตังธรรมโอธรรมมาทาราจะภุกขาสังโฆโหตุสุมาโควะอัตถายะจะหิตะหิตายะจะเออัมหิระขตุสัตธรรมโอจตเพติธรรมจาริโยโน พูดถึงสัปาปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนสขมมาทาราประเวชันตุกาลีิบูปะวัตสตุพุธิภาวายยะ ัต,ตานังสะมิทังมีตุมีพนิมาตาบิตาจะอัตรังอัตระชังนิจังรักขันติบุตตังเอวังธรรมมีนะราชาโนปอชังรักขันตุสพัพพะธาเอวัาตาอี ขปัตตาจะนิทุกาภยาปัตตาจะนิพยาสกุกป,ปัตตาจะนิสุกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมภตังปุญญสัมปะทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุตับพะเทสัพพาธาทาวนาพิรตาหุตุคัจชันตุเทวตาพะตาสัตพเพุทธาภระป,ปตาปัจจีกานันจะยังพลังอานหันตานังจะตชนะ เตเชนะรักขันพันธาริปัสสะโสสมังฆะาคาถาโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสวดศีห์โตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสวดศีห์นตุนิรันตารัง คุลตุตสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะตังขารภาเวนะสุติหนุตูพิรันตารา ความสุขสบายดีจนมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้ผลจากทุกภทปวง สิทธิเหลี่ยนยอสิทธิเหลี่ยนไหวพลูตนุชนมัตุมงคลท่านปวงที่ตง่างขึ้นให้เปลียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสัเลัจ